สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับผม พาพี่น้องมาชมสวนครับยามมื้อเช้า ผักอีโตปลูกไปกินเองครับกับพริก ข่าข่าเหลืองครับพี่น้อง พริก กำลังกำลังแก่แล้วพี่น้องผมปลูกใส่กระถางมาเลยครับเนี่ย เพราะว่าปลูกพื้นบ่ได้เดี๋ยวมันแฉะ แฉะเละเทะเลยครับนี่ผมใส่รองเท้าบูทยางเอา ผักแป้นกระปูครับ กุ้ยช่ายขึ้นช่าย แฉะหมดแล้วพี่น้องเลย ใส่รองเท้ายางเอา ยางบ่ได้ครับ มันจะพริก ปลูกใส่กระถางก็จะกินครับลงพื้นบ่ได้ กำลังงามครับใส่ปุ๋ย ว่าจะเอา อาหารมาให้ปลาครับมื้อนี้ มันจะบอนี่แหละครับ ซื้ออาหารมาให้ อาทิตย์ละเทือสองเทือครับ นั่งไปกระท่อมผมก็โลกโลกพี่น้องมันแฉะมันเห็ดหยังบ่ได้ครับ จะเคลียร์ให้สะอาดมันก็เคลียร์บ่ได้มันโลก มันแฉะมีแต่น้ำน้ำท่วมกระท่อมครับ ก็ได้อาหารปลาดุกมาสองถุง พอประทัง ให้อาหารน้ำให้มันหากินเองน้ำครับ มารอเลยครับพี่น้อง ไม่เคยได้กินนะ <laughs> มารอเลย ดูเด็กหน่อยมา เด็กหน่อยมาตีเบ็ด เห็นต้นไม้มากๆนะเด็กหน่อยตีเบ็ดนี่ใส่ต้นไม้ <laughs> ห้อยขาดหมดยาวเลย เดี๋ยวพาพี่น้องมาดูหอยครับ หอยเยอะมากครับพี่น้อง เนี่ย หอยเชอรี่ เนี่ยหอยขม เป็นก้อนเลยเนี่ย เนี่ยน้ำต้นไม้เนี่ยเต็มเลยมีแต่หอยครับ หอยเชอรี่มันจะลูกใหญ่ๆ แต่ผมบ่กล้ากินครับหอยเชอรี่กรุงเทพ หลายครับครับน้ำขัง นี่หอยขมเต็มเลย เต็มมีแต่หอยครับพี่น้อง น้ำต้นไม้ หอยเชอรี่ก็มีแต่ตัวใหญ่นี่ น้ำขางนี่มีแต่หอยครับพี่น้องเบิ่งให้ดีนะครับเนี่ย มีแต่หอยเลยล้วนๆเลยครับ น้ำไหลน้ำท่วมครับ น้ำท่วม กระท่อมผมเลยปีนี้ ต้องใส่บูทตลอดครับ โทษด้วยครับไม่ได้ติดเน็ต ตะเพียน อืม มีแต่หอย น้ำต้นไม้เนี่ย จะกวาดให้พี่น้องดู หอยขม นี่ครับ น้ำขอนใหม่เนี่ย เพียบ ครับพี่น้อง หลังจากเอาอาหารให้ปลาแล้วก็ ผมก็นึกอยากย่างปลาครับ นึกอยากย่างปลาโอ้ยุง นึกอยากกินย่างปลาว่าจะตกเอาปลาไปกินสัก สี่ตัวพอ สามสี่ตัวก็พอแล้วพี่น้องเนาะ รุ่นปลานิลล่ะครับ กินย่างปลานิลมาบ่ได้กินโดนละ มีแต่หาครับพี่น้องบ่ค่อยได้กินเลยเดี๋ยวไฟเนี่ยผมจะกินอยู่ครับ ชื่อว่าอยากย่างไป ลุยเลยครับพี่น้อง เพี้ยนครับ เดี๋ยวไปปิ้งโอบเกลือครับพี่น้อง ใส่สวยๆ ว้าพี่น้อง พวกหัวปลาอย่างกินเบ็ดผม เบ็ดหักเลยครับ เบ็ดหักเลย ตัวดำๆไหม หรือว่าปลาช่อนก็ไม่รู้นะ ตัวดำๆหัวดำๆ <laughs> หักเลยดิเบ็ดเบอร์ห้าครับหัก เรียบร้อยเลยจะเปลี่ยนเบ็ดใหม่ครับ เปลี่ยนเบ็ดมาใหม่แล้วครับเบอร์ห้าคือเก่าครับ โมโหปลาอย่างไหม บึกเดียวไม่ดังตึกเลย นี่แต่ปลาตะเพียนพี่น้อง อยากได้ปลานิ้นปลาแดงตัวเลยนี่มีแต่ปลาตะเพียนครับ ใส่ใหญ่เลยครับเดี๋ยวปิ้งโอบเกลือครับพี่น้อง เอาก็ว่าสามศอบ
เอาไปแบก บ่ไหวแบกบ่ไหว
เอาอย่างต้มวะเนี่ย
เอาถังใหญ่ๆคือหม้อก๋วยเตี๋ยวไหม
เฟิร์นสิ
เอาทานแน่ฟืนแน่ คันเมื่อยก็ทาน
อ๋อ อืม
สองถุง พากล่องบ่ล่ะนี่
เปิดขามาเลยเปิดไปยังขามาเลย พี่บูดกับว่าใส่ ยางตีนเปล่าเนี่ย
เมื่อยเลย
ว้าย
คันเมื่อยเลยทกบ่ไหวเลยจ้อยสีบูดเลย งานเบิดกันแล้ว เมื่อยก็ได้ อายุมันแค่
นี่ ครับพี่น้อง นี่บ่ คือใบหน่อยแท้ เดี๋ยวถ่าแป๊บนึง โอ้ยไปหน่อยนึง เดี๋ยวถ่าแป๊บนึง ถ่าแป๊บนึงเด้อ ยังถ่ากัน พอดีพอท่านไหนไม้ดอกถ่าแป๊บนึงเอาไปตัวนี้ ครับพอดีหลานมาหาหน่อไม้ครับพ่อกับแม่ครับก็เลยว่าสิแบ่งปลาให้หลานไปลาบครับไปเฮ็ดให้แม่ให้พ่อไปเฮ็ดให้กินครับพี่น้อง ในหน่อไม้เพิ่นได้หลายบ่ ใส่หน่อไม้
เราไม่ไปพูดแล้ว
โอ้แม่พ่อแบกไปแล้วติ ว่ามันถุงหน่อไม้เอาปลามาใส่ถุงป่ะเนี่ย เดี๋ยวหน้าเทใส่ถุงให้ ถุงมันหน่อยพูด <laughs> ถุงมันหน่อย ที่ตัวพ่อลาบวะ ที่ตัวพ่อลาบวะ
อ๋อขอบคุณครับเลย
ครับเนี่ย
สามตัวสองตัวครอบครัวพอแล้ว
นี่ที่ตัวมัน ไปลาบนะครับ ไป
เดี๋ยวมีแต่พ่อนั่น
ไปเยี่ยว
ร้อยเขามีใส่กระเป๋าพอ
ไปแล้ว มาหาหน่อใหม่ก็พอกับแม่ มีแต่ปลาหน่อใหม่ครับพี่น้องหน่อใหม่หลายครับ พอออกมาแล้ว มันนี้ได้สามสอบครับ มีแต่หน่อไม้ ก็โอเคครับพี่น้อง พอดีผมตกก็ว่าสิไปย่าง มันนี่พอดีหลานมาก็อยากให้หลานกินเนาะพี่น้องเนาะอยู่น้ำกันเนาะ คนเขาอยู่ใกล้กันก็แบ่งกันกินครับพี่น้อง เดี๋ยวผมจะตกเอาไม้ดอกครับไม่จะตกเอาไม้สักหน่อยเพราะว่าขนมปังเนื้อหลายอยู่ เดี๋ยวพอได้ตกอยู่ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ ไว้เท่านี้นะพี่น้องเนาะมาเศร้าก็ เอาอาหารให้ปลาแล้วก็ พาพี่น้องเบิ่งหอยหลายครับแล้วก็จะมาตกปลาเพื่อเอาไปย่าง แต่ว่าคลิปนี้มันยาวแล้วผมก็ขอจบไปเท่านี้นะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ เดี๋ยวตกต่อครับพอได้ไปย่างครับ